จริงๆแล้วเนี่ยโรคนี้เนี่ยอาการเนี่ย มันที่เราเห็นชัดก็คือตุ่มที่ขึ้น
ครับ
ตุ่มที่ขึ้นมันจะเหมือนกับตุ่มฝีดาษ
ฮะ
ในกลุ่มพอกเวลามันขึ้นเนี่ยมันก็คล้ายๆกับฝีดาษทั้งนั้นนะฮะ มันขึ้นมาพร้อมๆกันในระยะเดียวกันนะตุ่มทุกตุ่มมันจะสุกเหมือนกัน นะฮะแล้วก็ที่สำคัญก่อนตุ่มขึ้นจะมีไข้ปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะและอาการสำคัญอันหนึ่งก็คือมีต่อมน้ำเหลืองโต
อ๋อค่ะ
ซึ่งในโรคฝีดาษเนี่ยไม่ค่อยมีต่อมน้ำเหลืองตัวโตแต่ผื่นของต่อมโรคฝีดาษหรือไข้ทรพิษเนี่ยนะครับ มันจะมีตุ่มขึ้นมากกว่ากันเยอะ
ครับ
นะฝีดาษลิงเนี่ยขึ้นน้อยกว่าเยอะอาการน้อยกว่ากันเยอะ นะครับเพราะว่ามันเป็นโรคที่ข้ามสายพันธุ์มา เพราะฉะนั้นอาการจริงๆแล้วเนี่ยจึงน้อยกว่า ในการระบาดครั้งนี้เนี่ยนะครับ เราจะเห็นได้ชัดอันหนึ่งก็คือว่า มันเกิด ขึ้นอย่างรวดเร็วตั้งแต่เดือนพฤษภาคม และมีการกระจายไปต่างๆถึงตอนนี้เนี่ยประมาณ17ประเทศ
ครับ
แต่การกระจายไปนั้นในแต่ละประเทศเนี่ยพบไม่กี่ราย นะครับ มีมากหน่อยก็เป็น10รายเป็นหลักสิบ นะครับเราจะเห็นว่าเขาที่พบว่าผู้ป่วยเกือบทั้งหมดนะครับที่มีอาการของโรค นะทั้งหมดเลยก็ว่าได้เป็นผู้ชาย นะมีผู้หญิงที่เป็นผู้ต้องสงสัย1ราย นะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ชาย แล้วก็จำนวนหนึ่งหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับที่เป็น ชายรักชาย
ครับ
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นเชื่อว่าน่าจะออกมาจากสเปน
อืม
นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็กระจายออกไป
ค่ะ
แต่การติดของโรคนี้เนี่ยมันน้อยกว่าการกระจายของโรคโควิดอย่างมากมายเป็นไปไม่ได้ที่จะ แพร่กระจายอย่างโควิด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าห่วงหรือน่ากลัวเนี่ยขอให้สบายใจได้ว่ามันไม่ได้แพร่กระจายง่ายแบบโควิด
ค่ะ
ครับ
นะซึ่งโควิดตอนนี้เนี่ยเราหาต้นตอไม่ได้เหมือนกันว่าวันดีคืนดีทำไมคนนั้นเป็นคนนี้เป็น มันติดกันง่ายเหลือเกิน นะแต่ฝีดาษลิงไม่ได้ง่ายแบบนั้น เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะกระจายมาและการควบคุมเนี่ยนะครับมันน่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะยุติโรคนี้ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าอันที่หนึ่งนะครับในเรื่องของการวินิจฉัย ถ้ามีอาการต้องสงสัย นะครับแน่นอนเราต้องรีบให้การวินิจฉัยให้เร็วที่สุด เพื่อลดการสัมผัส ลดการคอนแทคกับคนคนอื่นๆนะเพื่อจะได้เก็บตัวกักตัวไว้ นะสำหรับคนที่เป็นโรค
ครับ
แล้วคนที่เป็นโรคเนี่ยนะครับ แน่นอนการกักตัวของเขาเนี่ยเราจะกักตัวไว้จนกว่าตุ่มทุกตุ่มตกสะเก็ดหมด
ครับ
อืม
ถึงจะพ้นระยะติดต่อ
ค่ะ
อืม
ผู้สัมผัสโรคเนี่ยนะครับเราจะต้องกักตัวหรือสังเกตอาการของผู้สัมผัสโรคเนี่ยนะครับ เพราะตามระยะฟักตัวของโรค ระยะฟักตัวของโรคเนี่ย4 ถึง 15 วัน4 ถึง 10ถึงประมาณ15วันแต่มีบางรายให้นานถึง21วันส่วนน้อย
ครับ
ดังนั้นการที่เฝ้าสังเกตอาการของโรคนะครับในกรณีสัมผัสมาหรือเดินทางมาจากถิ่นที่มีการระบาด เราจึงให้สังเกตอาการหรือกักตัวไว้ประมาณ21วัน
ค่ะ
อันนี้เป็นกฎเกณฑ์ที่ทุกคนยอมรับ
ครับ
นะสำหรับโรคฝีดาษลิง